ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่ 150
บ้าจริง ข้าใช้เหรียญทองไปต้อง13ถุง แต่ว่าข้ายังไม่สามารถเข้าสำนักได้เลยแม้แต่สำนักเดียว ข้าขาดทุนย่อยยับเลย <gasps> ในที่สุดก็เสร็จสักที ยินดีกับท่านเจ้าของด้วย ศิลปะในการชงชาของท่าน ได้บรรลุถึงระดับเทียบเท่ากับพระเจ้า ของรางวัลสำหรับบรรลุความสำเร็จฮาโล และสักครู่หนึ่งระบบเนี่ยจะได้ทำการอัปเกรดขึ้นอีก <laughs> ข้ารู้เกี่ยวกับรางวัลฮาโลล่วงหน้าแล้ว แต่ว่าการที่ระบบเนี่ยถูกอัปเกรดขึ้นด้วยข้าไม่ทันคาดคิดจริงๆ ขณะนี้ระบบกำลังทำการอัปเกรด ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่ระบบมันอัปเกรดเนี่ยมันจะนำอะไรมาให้ข้า ยินดีด้วยกับเจ้าของ ระบบอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว เจ้าระบบข้าขอถามหน่อยได้ไหมไอฮาโลเนี่ยมันใช้ทำอะไรเหรอ ระบบไม่สามารถตอบสนองกับสิ่งนี้ได้ และขอให้เจ้าของเนี่ยลองค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง ไอ้เจ้าขี้เหนียวเอ้ย ลาก่อนนะ ฮาโลจงมาเดี๋ยวนี้ ข้าก็ไม่เข้าใจว่ามันใช้ทำอะไรกันแน่ หรือว่าเจ้าฮาโลเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้ข้าบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ โอ้ย ชัดเจนแล้วว่ามันต้องใช้เพื่อจุดประสงค์อื่นแน่ๆ หรือว่ามันจะเป็นบางอย่างที่คล้ายๆกับพวกคำสั่งหรืออะไรแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ฝนจงตกเดี๋ยวนี้ เงียบฉี่ บ้าจริง จริงๆข้าก็รู้อยู่แล้วแหละว่าไอ้ความสามารถเนี้ยมันเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งเพ หืม <laughs> จริงๆเหรอเนี่ย นี่มันเป็นตามที่ข้าพูดจริงๆด้วย ไอ้เจ้าฮาโลเนี่ยสุดยอดไปเลย ข้ารู้สึกว่าข้าไร้เทียมทานแล้วนะตอนนี้ เอ๋ ข้าว่าข้าเข้าใจพื้นฐานในการใช้งานมาแล้วนะ แต่ว่าทำไม หยดน้ำฝนเนี่ยมาถึงใหญ่ขนาดนี้กันล่ะ บ้าจริง นี่มันไม่ใช่ฝนนี่นา นี่มันลูกเห็บตกแล้ว โอ้ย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 3 ชั่วโมงต่อมา นี่มันบ้าอะไรกัน ข้าอุตส่าห์พยายามศึกษาการใช้งานมันมาตั้งนานแล้วนั่นเนี่ย แต่ว่านอกเหนือจากการที่มันส่องแสงอยู่บนหัวของข้าแล้ว มันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย บ้าจริง คิดคิดดูแล้ว รูปลักษณ์ของเจ้าสิ่งเนี่ยมันก็แปลกๆอยู่นะ นอกจากของรางวัลที่เป็นเจ้าโครงกระดูก เจ้าเชื่องช้า และก็แสงที่สามารถเลื่อนขึ้นมาบนหัวได้ตลอดเวลา แล้วก็ยังมีระบบในการตรวจจับความสามารถของผู้อื่นอีกด้วย ฟังก์ชันทั้งหมดน่ะมันก็มีแค่นี้ ต่อให้ระบบมันจะอัปเกรดแล้ว แล้วมันจะพัฒนาอะไรขึ้นได้บ้างล่ะ แต่ถึงยังไง ข้าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเจ้าระบบนี้มากมายอยู่แล้ว ฮะ บางทีหลังจากที่ระบบอัปเกรดขึ้นแล้ว ฟังก์ชันในการตรวจสอบความสามารถของผู้อื่นเนี่ยอาจจะถูกอัปเกรดขึ้นด้วยอย่างนั้นหรอ อย่างเช่น มันสามารถตรวจจับระดับวิทยายุทธของคนอื่นได้ หรือไม่ก็สามารถตรวจสอบความลับอื่นๆอีกได้อย่างนั้นหรอ อะฮะ โอ้ ดูนั่นสิ นั่นมันกลุ่มของจอมยุทธระดับสูงนี่นะ ข้า ลองใช้คนพวกนั้นในการทดสอบดีกว่า ดิง ไม่อยากจะทำการตรวจสอบ อะฮะ ไอ้เจ้าระบบไม่อยากทำการตรวจสอบอย่างนั้นเหรอ บ้าจริง ไอ้เจ้าระบบบ้าๆนี่ ข้าจะลบล้างระบบของแกให้หมดเลย ทำไมพวกเราถึงยังไม่เจอร่องรอยของรุ่นพี่คนนั้นอีกล่ะ นายหญิงเย่ ท่านแน่ใจนะว่าท่านน่ะไม่ได้จำทางผิด ข้าไม่คิดอย่างนั้นนะ ข้าจำได้ถึงรูปลักษณ์ของรุ่นพี่เป็นอย่างดีเลย ถ้าข้าเห็นเขาเข้าแล้วก็ข้าจะจำเขาได้ทันที อะฮะ ข้าเข้าใจแล้ว รุ่นพี่น่ะ พยายามบอกให้ข้าเรียกเขาว่าสามัญชนคนธรรมดา แล้วก็ขอให้ข้าอย่าเรียกเขาว่ารุ่นพี่อีก นั่นก็หมายความว่าเขาอ่ะไม่ได้ต้องการเปิดเผยตัวตนของเขา แต่ว่าพวกเราอ่ะมัวแต่เหาะเหินอยู่รอบๆแบบนี้ ซึ่งมันตรงข้ามกับคอนเซปต์ที่รุ่นพี่อ่ะได้บอกไว้ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาอ่ะถึงไม่ต้องการพบกับพวกเรา โอ้ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง งั้นพวกเรารีบๆลงไปข้างล่างกันเถอะ อะฮะเหอ มีอะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ยานทิพย์แห่งสวงสวรรค์และพื้นปฐพีได้ส่งผ่านลงมาเหนือท้องฟ้า ของหุบเขาอี้เซียน และถ้าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ มันจะมีสมบัติแห่งสวงสวรรค์และพื้นปฐพีปรากฏขึ้น ใช่แล้ว พวกเราเองก็ได้รับข่าวแบบเดียวกันเลย ครั้งนี้ ยานทิพย์แห่งสวงสวรรค์และพื้นปฐพีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว แล้วจู่ๆก็มีพวกกลุ่มที่แข็งแกร่งมากมายโผล่ขึ้นมาทีละกลุ่มทีละกลุ่ม ข้าเกรงว่าพวกข้าทั้งสี่คนน่ะจำเป็นจะต้องไปที่นั่นนะ โอ้ นี่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆด้วย งั้นพวกเจ้าทั้งสี่อ่ะล่วงหน้าไปก่อนเถอะ ถ้าเจ้าเจอรุ่นพี่คนนั้นแล้วก็ฝากทักทายแทนพวกเราด้วยนะ และถ้าพวกเจ้าเกิดได้สนิทกับรุ่นพี่คนนั้นแล้วก็ อย่าลืมแนะนำเขาให้พวกข้ารู้จักด้วยล่ะ อย่าลืมนะ เจ้าอย่าลืมด้วยนะ เออ ข้ารู้แล้วข้ารู้ ท่านพ่อ และพวกเราอ่ะจะหารุ่นพี่คนนี้เจอได้ยังไงกัน เราอ่ะ ต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วก็จริงใจ ถ้ารุ่นพี่เป็นอย่างที่เจ้าบอกแล้วก็ เขาอ่ะก็คงไม่ปฏิเสธที่จะมาเจอกับพวกเราหรอก ข้ามั่นใจว่าพวกเราอ่ะจะได้เจอเขาในเร็วๆนี้ โอ้ ท่านหญิง บังเอิญจังเลย เสียงนี้มัน รุ่นพี่นี่นา เอ๊ะ เย่อี้เขาแสดงเคารพต่อรุ่นพี่ค่ะ ใช่จริงๆด้วย ทันทีที่พวกเราลงมาเหยียบพื้นดิน แล้วก็ปกปิดระดับวรยุทธ์ของพวกเรา พวกเราอ่ะก็เจอกับรุ่นพี่คนนี้ในทันทีเลย งั้นนี่ก็คือสุดยอดจอมยุทธที่พวกเราอ่ะกำลังตามหาตัวกันอยู่ ใช่จริงๆด้วย ชุดคลุมสีขาวที่ดูไม่ธรรมดานี่ และแม้แต่ร่างกายของเขาก็ไม่แผ่ระดับวรยุทธ์ออกมาแม้แต่นิดเดียวเลย เขาอ่ะเป็นเหมือนกับที่เย่อีอ่ะบอกว่าจริงๆด้วย ดูเจ้าสิ ข้าเองก็แค่สังหารพวกกระจอกพวกนั้นไม่กี่คนเอง แต่เจ้าก็ยังเรียกข้าว่ารุ่นพี่รุ่นพี่อยู่นั่นแหละ แต่ว่าข้าเป็นคนธรรมดาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นแล้ว พวกสามัญชนคนธรรมดาอย่างเราอ่ะ ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติต่อกัน เหมือนกับพวกจอมยุทธหรอกนะ โอ้ งั้นมิสเตอร์ ขอเรียกว่ามิสเตอร์ก็แล้วกันนะคะ มิสเตอร์ ข้าขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับ เจ้าไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวเขาหรอกนะเขาอ่ะ ต้องเป็นพ่อของเจ้าแน่ๆเลย โอ้ มิสเตอร์เนี่ยสุดยอดไปเลย เขารู้ได้ยังไงกัน ไม่ผิดแน่ เขาอ่ะเป็นสุดยอดจอมยุทธจริงๆด้วย โอ้ สุดยอดบ้าบออะไรกัน ไอ้เจ้าพ่อลูกคู่นี้เนี่ย มันเหมือนกันอย่างกับแกะสักขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นใคร เขาก็ดูออกหมดแล้ว พวกเรารีบมาที่เมืองกวนเติง เพราะว่าข้าต้องการจะพาพ่อของข้ามาพบมิสเตอร์ เพื่อขอบคุณที่ช่วยชีวิตพวกเราไว้ ใช่แล้วมิสเตอร์ ข้ามาเพื่อขอบคุณท่านที่ท่านน่ะ ไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตลูกสาวของข้าไว้ แต่ท่านยังช่วยชีวิตทั้งตระกูลเย่ของพวกเราไว้อีก พวกเจ้าสองคนน่ะ ไม่ต้องถ่อมตัวไปหรอกน่า เรื่องเนี้ยมันก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก โอ้ คนใหญ่คนโตเนี่ย ยังไงก็ยังเป็นคนใหญ่คนโตอยู่วันยังค่ำ ต่อให้เขาทำลายองค์กรนั่น แล้วก็ช่วยชีวิตตระกูลเย่ของพวกเราไว้ แต่ในสายตาของเขา เรื่องเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย เข้ามาสิ ข้ามีที่พักอยู่ในวัดร้างแห่งหนึ่ง ข้ายากจนถึงขนาดที่ข้าต้องใช้ชีวิตอยู่ในนั้น อะฮะ ใช้ชีวิตอยู่ในวัดร้างอย่างนั้นเหรอ สงสัยว่าเนี่ย มันจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนใหญ่คนโตเนาะ ว่าแต่มิสเตอร์ ท่านน่ะ ไม่ใช่คนของทะเลฝั่งเหนือนี่ใช่ไหม แน่นอน ข้าไม่ใช่คนของทะเลฝั่งเหนือนี่หรอก ข้ามาจากแคว้นดงเฉิง มิสเตอร์เนี่ยสุดยอดจริงๆด้วย ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าท่านน่ะจะมาจากสถานที่ไกลโพ้นขนาดนั้น ในระยะทางที่ไกลถึงขนาดนั้น มิสเตอร์จะต้องเดินทางมาด้วยความยากลำบากแน่ๆเลยใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายขนาดนั้นหรอก ข้าใช้เวลาแค่คืนเดียวเท่านั้นเอง ฮะ ฮะ คืนเดียวอย่างนั้นเหรอ ระยะห่างของทั้งสองสถานที่เนี้ยห่างกันเป็นพันๆไมล์เลยนะ และยังไม่พูดถึงความจริงที่ว่าเขาอ่ะต้องผ่านทะเลดำมาด้วย ทะเลดำเนี่ยเป็นสถานที่ที่อันตรายมากจริงๆนะ แล้วก็มีสิ่งที่น่ากลัวมากมาย ที่ทำให้ผู้คนเยอะแยะเนี่ยต่างเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่น เพราะฉะนั้นแล้วในประวัติศาสตร์ของทะเลเหนือ มีคนจำนวนน้อยมากที่สามารถข้ามทะเลเหนือไปยังแคว้นดงเฉิงได้ และเช่นเดียวกัน มีน้อยคนนักที่สามารถมาจากแคว้นดงเฉิง และก็ข้ามมายังทะเลเหนือนี้ได้ แต่ยังไงก็ตาม มิสเตอร์ที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย เขาพูดมาง่ายๆได้ยังไง ว่าเขาใช้เวลาแค่คืนเดียวเอง
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ